แฟนบาสสุรเดชส่งกำลังใจให้แน่นโซเชียล หลังกลับมาลงแข่งเทเบิลเทนนิส แฟนคลับของหนุ่มหล่อบาสสุรเดชรวมพลังส่งกำลังใจให้แน่นโซเชียลผ่านแฮชแท็ก บาส Double Fighting หลังกลับมาลงแข่งขันเทเบิลเทนนิส เพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2565 ประเภทชายเดี่ยวทั่วไป อย่างที่ทราบกันดีว่ากีฬาเทเบิลเทนนิสหรือปิงปอง เป็นกีฬาสุดโปรดของหนุ่มฮอตบาสสุรเดช ถึงขั้นเคยเป็นตัวแทนของเขตภาคเหนือมาแล้ว ล่าสุดในวันที่ 9 ธันวาคม บาสกลับมาจับไม้ตีปิงปองอีกครั้ง ในการแข่งขันเทเบิลเทนนิส เพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2565 ประเภทชายเดี่ยวทั่วไป จากสังกัดบาสเด็กอ้วนที่แท้จริง โดยบาสลงแข่ง 2 เวลา คือเวลา 9:50 น.และเวลา 13:50 น.ณ ห้องไอแลนด์ฮอลล์ ชั้น 3 ณ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ และแน่นอนว่าแฟนๆ ไม่พลาด รวมพลังส่งกำลังใจให้บาสกันแน่นสนั่นโซเชียล ทำเอาแฮชแท็กบาส Double Fighting ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว